เรื่องของการใส่ปุ๋ยครับ ถ้าสรุปสั้นๆมีแค่3เรื่องนี้เอง แต่ถ้าท่านด็อกเตอร์มาคุยนี่เป็นวันนะ แต่ถ้าเราสรุปมาสั้นๆมีแค่3เรื่องนี้เอง พี่ตั้งใจฟังดีๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเข้าเนื้อหาปฏิบัติแล้วเราจะไม่คุยทฤษฎีลงลึกแล้วเราเคยเรียนทฤษฎีพวกนี้ลงลึกมาเยอะแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นคนที่มาทำใหม่ผมจะพาลงลึกอยู่แต่วันนี้เราจะไม่ลงลึกนะครับเราจะไปแบบเร็วๆแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวคุยได้เป็นวันเลย หลักการใส่ปุ๋ยครับมีแค่3เรื่องเท่านั้นเอง ใส่ให้ถูกสูตรครับ ใส่ให้ถูกปริมาณครับ ต่อให้ใส่ถูกสูตรถูกปริมาณใส่ผิดจังหวะก็ไม่ได้ข้าวครับ มีแค่3เรื่องเท่านี้เองถ้าพี่คุม3เรื่องนี้ได้การใส่ปุ๋ยการทำนามันก็เป็นเหมือนแขนขาพี่ที่พี่คุมได้ดั่งใจเลย ถูกสูตรถูกปริมาณถูกจังหวะครับ ทฤษฎีถังน้ำนะครับ หรือว่าถ้าฝรั่งเขาบอกว่าเป็นทฤษฎี the law of minimum ครับ ทฤษฎีนี้ครับเป็นที่ยอมรับ หรือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานของการใส่ปุ๋ยครับ The law of minimum หมายความว่า ปัจจัยการผลิตตัวต่ำสุดเป็นตัวกำหนดปริมาณผลผลิต เคยพูดหลายครั้งแล้วแต่ขอถามหน่อย พูดเท่านี้มีใครยังไม่เข้าใจไหมครับขอถามหน่อยขอถามเอาจริงๆเอาจริงๆอ๋อหน้าห้องหนูไม่เคยฟังหนูไม่เข้าใจหรอก ทฤษฎีถังน้ำเนี่ย เห็นตัว S ตัวนี้ไหมครับ มันรั่ว ถ้าทุกถังเท่ากันเลย ถ้าทุกอันเท่ากันเลยครับไม่มีปัญหา แต่ถ้ามีตัวไหนตัวหนึ่งต่ำครับ มันจะมีปัญหา มันจะกลับมาที่วิธีการเดิมของเราครับ แนวคิดเดิมของเราคือเราจะใส่ปุ๋ยสูตร 4600 ใช่ไหมครับ 4600 เนี่ยมันคืออะไรครับตัว N ใช่ไหมไนโตรเจนใช่ไหมครับ เราใส่ไนโตรเจนขึ้นมาเนี่ยสูงปี๊ดเลยครับ สมมุตินะครับตัวนี้เปลี่ยนจากตัว S เป็นตัว K นะครับ ที่พี่ปลูกข้าวเพื่อจะเอารวงอะนะครับพี่ใส่ตัว N ขึ้นมาสูงเลยครับ แต่ตัว K ตัวพี่จะเอารวงอะครับพี่ไม่ใส่ครับ พี่ใส่แต่ 4600 ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับ เขาบอกว่า the law of minimum เขาบอกว่าปัจจัยการผลิตตัวต่ำสุดเป็นตัวกำหนดปริมาณผลผลิต ผลผลิตของพี่ครับมันจะอยู่ที่ตัวที่ต่ำที่สุดครับ เข้าใจปะ เข้าใจเนาะ หมายความว่าสรุปง่ายๆถ้ากินอาหารไม่ครบ5หมู่ พี่จะไม่ได้ข้าวก็ได้อะ ถ้าพี่ใส่ปุ๋ยผิดสูตร ถ้าพี่ใส่ปุ๋ยตัวไหนไม่ถึง ปุ๋ยจะตอบสนองต่อตัวที่ต่ำที่สุด ต่อให้พี่ไปเน้นตัวไหนตัวหนึ่งเยอะขนาดไหนปุ๋ยจะตอบสนองกับตัวที่ ต่ำที่สุด เอาซ้ำนี่ครับนานี่โคตรสำคัญเลย จะเป็นพื้นฐานในการไปที่อื่น นานี่นาเดียวจะพลิกแพลง ถ้าเราไม่คุยเรื่องปุ๋ย28 20 ที่ด็อกเตอร์ไปหามาให้แล้วถ้าพี่เข้าใจหน้านี้พี่จะพลิกแพลงการปลูกข้าวได้แบบคำว่าพลิกแพลงหมายความว่าไม่ต้องทำตามวิธีเสียสินก็ได้ ถ้าพี่เข้าใจ มันไม่ได้มีวิธีเดียวนะครับในโลกนี้ในการทำอันนี้บอกให้ฟังเข้าใจปะ
เข้าใจ
เข้าใจ มีไผว่าเข้าใจปะเพราะว่าต่อไปผมจะบอกเรื่องนี้เยอะ ถ้าใส่ 4600 อย่างเดียวครับได้ข้าวไหมครับเอาตอบครับตอบครับ
บ่ได้แล้วมีแต่รากต้นบ่มี ห่วงไม่ได้รวง ข้าว
ถูกต้องครับ ทีนี้ครับแนวคิดเดิมครับ แต่ว่าไอตัวแล้วหลังๆนะครับเกษตรกรคิดว่าเฮ้ยมาใส่15 15 15ตามหลัง ได้ข้าว เป็นอย่างใส่15 15 15ตามหลังถึงได้ข้าวครับเพราะอะไรครับ
มีรวกมีรากมีลำต้นแล้วก็มีรวง
ถูกต้องครับถูกต้องครับเห็นไหมเท่านี้เอง เข้าใจป่ะพี่ กลับกันนะครับ เอาแบบวิธีเดิมนะครับ ถ้าตอนต้น พี่ไม่ใส่ 4600 พี่ใส่15 15 15ตั้งแต่ต้นเลย ดูจากทฤษฎีนี้พี่คิดว่าพี่จะได้ข้าวเยอะขึ้นไหมครับ
เยอะขึ้น
จริงคนอื่นเยอะเยอะเยอะไม่มั่นใจหรือเปล่า เอาคนอื่นเยอะขึ้นไหมเยอะขึ้นไหม เอาเยอะขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าพี่ได้ทำให้ถังทุกถังมันสูงเสมอกันครับ หน้าที่ในการบริหารธาตุอาหารนะครับ พี่ต้องทำให้ ถังทุกถังมันเสมอกัน หรือว่าไอ้พวกธาตุรองไอ้พวกสังกะสีโบรอนมันไม่จำเป็นต้องการมาก ต่ำๆก็ได้แต่มันต้องมี สรุปง่ายๆด้วยครับมีธาตุหลักแล้วก็มีธาตุรองด้วยกันธาตุ อ่ะสรุปแล้วนะครับถ้าสรุปให้แบบง่ายๆนะครับถ้าพี่ได้เข้าใจแล้วครับว่าไอ้ถังน้ำเนี่ยถ้ามันรั่วตรงไหนครับหมายความว่ามันจะให้ผลผลิตที่ตรงรั่วครับต่อให้พี่ใส่ตัวไหนตัวหนึ่งสูงมันไม่ให้ครับมันจะให้ที่ตัวรั่ว แนวคิดเดิมที่เกษตรกรหลายๆหมู่บ้านที่ผมไปมาฟันธงง่ายๆเลยเปิดตัว 4600 ตามด้วย 15 15 หนังม้วนเดียวกันยกชุดเลยมันก็ได้ผลผลิตเท่ากันยกชุดเหมือนกันทำเหตุแบบเดิมก็ได้ผลแบบเดิมเหมือนกัน นะครับถ้าพี่อยากได้เหตุใหม่ที่พวกเราพากันทำเนี่ยครับพี่ใส่ 28 20อ่ะแต่บางคนก็ไม่ได้ใส่ธาตุรอง บางคนก็ได้500บางคน ก็ได้600ไอ้คนที่ได้600ก็อาจจะเขาไถกบตอซังมาหลายปีในดินเขาต้นทุนมันดี มันเลยได้ แต่ถ้าบางคนต้นทุนไม่ดีใส่ธาตุรองได้ใส่ธาตุรองด้วยก็ได้600ถ้าใส่50นึกออกบ่ สมมุติว่า NPK มาครบแต่ธาตุรองพี่ตกมันก็ตอบสนองไม่เต็มที่ธาตุรองไม่กี่บาทเองถูกถูก ใส่กันพลาดไปหน่อยสิ เท่านั้นเอง จะได้ครบหลักนี้ เอาปีหน้าล่องเบิ้งไหมเนาะ ถ้าจะเอาผลผลิตแต่ยกเว้นพี่มั่นใจว่าแปลงเนี้ยพี่ไถกบตอซังมาต่อเนื่องพี่รู้ว่าดินพี่มันดีอยู่แล้วจะไม่ใส่ธาตุรองก็ได้แต่ว่าถ้าพี่คนไหนรู้ตัวว่าพี่เผามาทั้งชีวิตเลยก็ธาตุรองก็ใส่ไปหน่อยเท่านั้นเองเอาแนวคิดในการปฏิบัติเดี๋ยวต่อไปจะมีเรื่องปุ๋ยหมักกับธาตุรอง เนี่ยผมจะเลิกคุยเรื่องพวกนี้ผมจะไปคุยเรื่องอินทรีย์ยากกว่านี้อีก ไอเนี่ยความรู้มันพอแล้วไม่แสวงหาแล้วพอแล้วหยุดแล้วเราหยุดแล้วเราจะไปอีกแบบหนึ่งแล้ว มีใครอยากถามอะไรหน้านี้ไหมครับต่อไปผมจะใช้ความรู้จากหน้านี้ในการอ้างอิงครับ